สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ลาวพัฒนาคุณผู้ชมงวดนี้มาลุยกันต่อมาไปกันต่อนะครับ มาลุ้นกันดูว่างวดวันจันทร์ที่สาม มีนาคมนี้จะเป็นยังไงงวดที่แล้วนั้นหลุดนะครับคุณผู้ชมงวดที่แล้วนั้น ไม่มาให้นะครับคู่ชุด ไม่เข้านะแต่ตัวเด่นสองตัวผมวางให้ก็คือเจ็ดกับเก้า ผมไปดึงที่เลขเจ็ดนะครับผมให้วางให้ที่เจ็ดกับเก้าไปดึงที่เลขเจ็ดแต่ว่าก็มาที่เลขเก้า สองตัวมาตัวนี้ก็ยังก็ยังแม่นอยู่นะครับแต่ว่าตัวดึง งวดที่แล้วนั้นไม่เข้า ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่ตามผมนะฮะก็ต้องที่ทำให้ผิดหวัง งวดนี้วันที่สามวันจันทร์นะครับผมให้เด่นแปดกับเก้าชุดเน้นจะเป็นสอง เก้า สี่ เก้า สาม แปด แล้วก็มีชุดรอง สี่ แปด สาม เก้า สอง แปดแล้วก็เก้า เจ็ดอันนี้คือชุดกันนะครับนะชุดกันนี้จะเป็น สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สามตัวก็จะเป็นเจ็ด สอง เก้า เจ็ด สาม แปดแล้วก็เจ็ด สี่ เก้าอันนี้คือวินนะครับนะ วินวินสี่ตัวเจ็ด เก้า แปด สาม <coughs> สูตรผมทำขึ้นมาใหม่นะครับเป็นสูตร ใหม่ ด้วยแล้วก็สูตรเก่า เอาไปจับกับสูตรใหม่ด้วยนะครับ ผมจะใช้สูตรชุดนี้ชุดหนึ่งนะ อันนี้เป็นสูตรเก่าที่ผมจับชุด เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัว เป็นสูตรที่ผมลงให้อยู่ในงวดที่แล้วนะครับแต่ว่า คู่ชุดมันจับไม่เข้า แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้มันจะมีอยู่หกชุด สอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า สี่ แปดและ สี่ เก้า จะเน้นสองตัวเนี้ยเป็นหลักหน่วยก็แล้วกันนะเน้นชุดสองตัวนี้เป็นหลักหน่วย เพราะว่าผมลองไล่ดูแล้วเนี่ยสูตรนี้มันค่อนข้างที่จะมาหลักหน่วยซะส่วนมากนะครับแต่ว่าก็จะสลับเป็นบนบ้าง ล่างบ้างนะครับอย่างงวดที่ผ่านมา ก็คือสาม เก้า ย้ำว่างวดแรกนะครับคุณผู้ชมนะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันอีก สาม เก้า อ่า อันนี้สี่ เก้าออกเก้า สี่นะครับนะ แล้วก็ สอง แปด อ่าเจ็ด หกนะครับขออภัยผมไปติ๊กผิด ต้องเป็น เจ็ด หกนะ เข้าสองตัวล่างนะครับ <coughs> แล้วก็หกเก้านะครับ หกเก้า สี่หนึ่ง อ่า สี่หก แล้วก็ หกศูนย์ หกศูนย์ตรงนี้นะครับผมติ๊กผิดนะ อันนี้คือสูตรชุดแรกนะครับนะสูตรแรกนี่ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย บนแล้วก็บวกเก้า ส่วนสูตรที่สองนี้หลักร้อยบนหลักสิบบนบวกหนึ่งมันเป็นสูตรเดียวกันนะครับกับสูตรเนี่ยที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมทุกงวดนะครับว่าสูตรเนี่ยผมไม่สามารถที่จะเอาไปจับตัวไหนได้นะครับนะ อ่าร้อยบนสิบบนบวกหนึ่งเหมือนกันเป็นสูตรเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมลงให้งวดแรกเนี่ยแปดห้าเนี่ยที่จับคู่แล้วมันเข้านะครับ จนจนถึงงวดเนี้ยผมก็ยังไม่สามารถจะเอาไปจับตัวไหนได้เลยผมก็เลยมาทำเป็นสูตรนับเรียงตัวนะครับนะซึ่งเป็นสูตรเดียวกัน เป็นสูตรเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้อ่าสูตรเนี้ยมันจะเป็นนับข้ามจากแปดบวกเพิ่มอีกสองเป็นศูนย์อันนี้เป็นสูตรนับเรียงตัว แล้วก็สูตรนี้ลองเอามาจับดูอ่ามันก็ค่อนข้างจะโอเคอันนี้คือสูตรแรกนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมฝากคำอ่า ฝากกลุ่มไลน์นิดนึงคุณผู้ชม กลุ่มไลน์ฟรีนะครับไปที่แอปไลน์แล้วก็พิมพ์ แอท บี เก้าเก้าห้า กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ย้ำว่าฟรีนะครับลองเข้าไปดูได้เลย ผมส่งแนวทางทั้งรัฐบาลไทยและลาวนะครับก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนี้แหละนะใครที่ต้องการชุด ที่ผมส่งไปนะครับ อ่าอีกชุดหนึ่งก็คือสูตรนี้ เป็นสูตรทำมาใหม่เปิดซิงนะครับสูตรนี้เปิดซิงเลยละนะ อ่าสูตรสองตัว งวดนี้จะเป็นสอง สามสูตรสี่ตัวจะเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับถ้าจับคู่จะมีอยู่แปดชุดสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์และสาม หนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูเลขเด่นด้วยนะครับเลขเด่นสองตัว สูตรสองตัวมีมีอยู่หลายสูตรอยู่ อ่างวดที่ผ่านมาสามเก้านะครับนะ งวดออกเก้าสี่ จับคู่ได้สี่เก้า งวดออก สี่ห้า จับคู่ได้ห้าสี่งวดออกศูนย์ห้านะครับ งวดออก เก้าหกจับคู่ได้หกเก้า งวดออกสี่หนึ่งแล้วก็งวดออกสี่หก สี่เจ็ดก็มาทั้งหมดทั้งล่างแล้วก็งวดที่แล้วอ่างวดงวดแรกนะครับนะก็คือหกศูนย์ สูตรแรกนี้ใช้หลักหมื่นหลักพันบวกกันนะครับเป็นสูตรสองตัวแล้วก็สูตรที่สองใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักหน่วยอ่าหลักร้อยบนสองครั้งนะครับ เอามาบวกกันนะ หมื่นสองครั้งร้อยบนสองครั้งก็จะได้ตัวเลขอย่างที่คุณผู้ชมเห็น มันมีอยู่สองชุดเนี่ยที่มันไปด้วยกันนะครับผมก็เลยอ่าลองเทียบ ชุดนี้ว่ามันค่อนข้างที่จะไปด้วยกันนะ มันจะมีชนกันอยู่สี่ชุดก็คือสอง แปด ส องเก้า สามแปด แล้วก็ สามเก้านะครับนะสามแปด สามเก้าจะมีไม่ชนก็คือสี่แปด สี่เก้าแล้วก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง ผมฝากคำเตือนนิดนึงนะ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับย้ำอีกทีนะครับคุณผู้ชมเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ ไปแอปไลน์พิมพ์ แอท วี เก้าเก้าห้า แล้วก็กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม อ่าชุดเน้นชุดเต็ง ตัวเดียวมันมีจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าจะดึงตัวเดียวให้นะแต่ทีนี้ว่ามันแปดกับเก้าเนี่ยมัน มันเท่าๆกันนะแต่ว่างวดที่แล้วที่ผมใช้เป็นเลขเด่นนะครับก็คือสูตรนี้ ที่ผมให้เจ็ดกับเก้านะแต่ว่าผมไปดึงที่เลขเจ็ดนะครับนะงวดที่แล้วชอบที่เลขเจ็ดแต่เจ็ดไม่มา สูตรนี้งวดนี้ก็ยังเป็นเจ็ดกับเก้านะครับนะ เจ็ดกับเก้าอันนี้คือใช้หลักแสนหลักหมื่นบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะสูตรเลขเด่นนะครับเป็นสูตรสองตัวเหมือนกัน ใช้หลักพันสามครั้งหลักสิบบนงวดนี้จะอ่างวดนี้จะเป็นเก้ากับหนึ่งงวดที่แล้วเนี่ยสามกับห้านะครับ งวดเก้าสี่ อ่างวดสองแปดงวดศูนย์ห้างวดออกแปดหนึ่ง งวดออกเจ็ดหกแล้วก็งวดออกสี่เจ็ด ถ้าดูสูตรนี้นะ มันไปที่เลขบนเนี่ยตั้งแต่เดินงวดแรกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดเนี่ยเข้าบนมาตลอดนะครับ แล้วก็มาชนกับสูตรนี้ก็คือเลขเก้านะ ชนสูตรนี้เลขเก้าแล้วก็สูตรที่ผมเอาไปจับคู่นะครับ สูตรที่เอาไปจับคู่ก็คือสูตร อ่าสูตรนี้ที่เอามาจับคู่ ก็คือแปดกับเก้านี่แหละ สามสูตรนี้มันจะชนที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับนะ แต่ว่ามีสูตรเนี่ยที่มันได้เลขแปดนะมันจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ไอ้สูตรเก่าดั้งเดิมเนี่ย มันดันเป็นเลขแปดไปซะเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะออกแปดเก้าหรือมันจะมาด้วยกัน มาด้วยกันไหมเนี่ย จะเด่นแปดหรือเด่นเก้าดีแต่สูตรตัวเดียวที่ผมทำขึ้นมานะครับผมลองทำสูตรตัวเดียวขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเลขเก้านะ เนี่ย เดินมาอยู่หกงวดนะครับนะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดเนี่ยใช้หลักพันสามครั้งหลักสิบบน จะเด่นแปดหรือเด่นเก้าดีนะ เพราะว่าผมลองเทียบดูนะสูตรผมเอาทุกสูตรจับชนกันนะ ผมลองเอาทุกสูตรจับชนกันนะครับ มันงวดเนี้ยมัน มันได้ตัวเลขเท่าๆกันนะ งวดนี้มันได้ตัวเลขเท่าๆกัน แต่งวดที่แล้วผมไม่ได้เทียบอย่างนี้นะงวดที่แล้วอย่างที่ผมบอกว่าผมเอาเจ็ด เอาเด่นที่เจ็ดกับเก้าเนี่ยแต่งวดนี้ผมลองเทียบดูนะแต่งวดที่แล้วเนี่ยถ้าเทียบดูในลักษณะเนี้ยที่สูตรที่มันไม่หลุดนะครับนะที่ผมมีหลายๆสูตรเนี่ย มันก็จะเด่นที่เลขเก้าเนี่ยตัวรองก็คือสามกับสองก็มาหมดนะครับ อย่างงวดที่ออกแปดเก้าเก้าสี่ก็เหมือนกัน ในชุดในตัวเด่นตัวรองนี่ก็มาหมดทั้งสองตัว หรือว่ามันจะออกตัวเก่าเก้าสาม เก้าสามแปดสามซึ่งมันก็มีอยู่ในชุดนี้นะ สามแปดสามเก้านะเพียงแต่ว่าสามเก้าเนี่ยมันออกไปแล้วไง งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมจะให้เด่นไปที่เลขเก้าก็แล้วกันนะครับนะ อ่ะผมให้เด่นเก้าใครชอบเก้าว่าที่เก้าใครชอบแปดว่าที่แปด เอาสูตรนี้เป็นตัวหลักก็แล้วกันเป็นตัวยืนนะครับ นะ อย่างที่ผมบอกบอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ว่ามันเป็นสูตรเดียวกันนะหลักร้อยหลักสิบบวกหนึ่งนะได้แปดกับเก้าแล้วก็สูตรเก่าเนี่ยก็เหมือนกัน หลักร้อยหลักสิบบนบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตัวชนเนี่ยมันก็เป็นเก้านะ โดยเฉพาะชนเลขเด่นสองตัวสามอ่าสองตัวนะ อ่ะวันที่สามเดี๋ยวมาลุ้นกันดูคุณผู้ชมพรุ่งนี้นะครับมาลุ้นกันดูว่ามันจะผ่านไม่ผ่าน ถ้าชอบถูกใจยังไงก็ตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสูตรเลขเด่นเนี่ยจับจับชนนะครับนะที่ผมเคยทำ เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ดูนะครับในหลายๆสูตรนะ เลขเด่นพวกเนี้ยมันมีอยู่หลายๆสูตรอยู่ ทั้งสูตรที่จับชนอ่ะทั้งสูตรที่จับ คู่ชุดกันด้วยนะ ที่เป็นสองสามเนี่ย ที่จับคู่ชุดกันด้วยแล้วก็ที่ไม่จับพวกเนี้ย เดี๋ยวจะลองมาชนกันดู เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูนะครับนะเดี๋ยวจะโพสต์ให้ดู โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม